หนุ่มคนนี้ครับคุณแตงครับเชื่อหรือเปล่าครับ
ทำไมฮะ
น้องเขาเป็นคนที่ชอบกินอะไรที่แปลกๆเขียดตะปาดแมงคิกกระนูนขี้กระปอมอะไรเงี้ยครับผม
เฮ้ยจริงเหรอ คิกเดี๋ยว คิกกันนูนแหม
ครับ
นี่กรุงเทพพี่
อ๋อครับผม
คิกกันนูน
ครับผม
เรามีอาหารที่แปลกกว่านั้น
จิ้งหรีดอะไรอย่างเงี้ยคือหนูนี่กินได้หมดเลยเหรอ
อ๋อ
จิ้งหรีดแต่ก็กินมาแล้วครับ
โอ
เฮ้ย
้ มันลงแมลงรถด่วนมาหมดแล้ว
ใช่เขาบอกว่าของแปลกๆเนี่ยมักจะอร่อยครับ
วันนี้รายการของเรามีอะไรมาท้ารู้ไหมครับผมมีเมนูครับยังครับ มีเมนูของมันแปลกเข้าหัวน้อง
มันแปลก
มีเมนูที่แปลกพิสดาร
ฮะ
มาท้าให้น้องได้กินนี้ไปเอามาเร็วนี่
ผมนึกว่าเกมดาราชลาล่านะฮะตอนนี้
มายืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้ยืนตรงนี้
อ่ะเชิญครับ
เดี๋ยวเปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกันดูนะครับเมนูจานนี้จะเป็นอะไร
ยัง หนึ่งสอง
เอียงครับเอียงกินไหม
พี่โด่งถือได้ไหม
นี่ก็คือเมนูกบผัดพริกกระเทียมไทยทำ
โอ้ อะไร
กบทอดกระเทียมครับผมกบทอดกระเทียมเดี๋ยวเราไปให้คนอื่นก่อนลองกินไหมครับกบครับกบทอดกระเทียม
ไม่เอาเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยกล้าๆหน่อยกิน
มาร์ คแต่ละคนครับปฏิเสธหมดเลยแต่หนุ่ม Third ครับคุณชอบไหมครับกบทอดกระเทียม
ชอบครับ
ชอบด้วย
เฮ้ย กินจริงเหรอ
กิน
โอ
เราต้องหาชิ้น
้ โหพี่โด
โอ้โห
เฮ้ย Third ทำไม Third ถึงกินเอาหนังคางคกกินไหมหนังคางคก
อร่อยครับ
หนังคางคก
อันนั้นไม่ไหวครับ
หนังไม่ไหวด้วยรสชาติกบเป็นยังไงพี่โด่งอยากรู้
มันเหมือนอะไรฮะ
ให้เคี้ยวก่อนแล้วเราอยากถามรสชาติกบมัน
มันเหมือนไก่เหมือนเป็ดเหมือนหมูเหมือนอะไรฮะ
ลองเอียงลองเอียง ลองเอียงลองกบสิ
ผมจะบอกให้ว่าอาหารทุกชนิดบนโลกนี้เนี่ย
ป้อน เดี๋ยว
ผมกินมาหมดแล้วและไม่เคยเป็นอะไรเลย
ครับ
ไก่แค่กบ ไก่แค่กบ
เดี๋ยวให้น้อง Third ป้อนเลย เอียงต้องลอง เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยมันเป็นยังไงเอียงไม่ได้ เอียงไม่ได้เฮ้ยแกล้งไปแกล้งเขาไปแกล้งน้องมาร์คเลย
น้องมาครับ
มาร์คลองชิมดูไหมชิมดูไหม มาร์ค ชิมดู
ชิ้นนี้ครับ
ชิมดูไหมชิมดู
เข้าปาก
ลองชิมดูกบ มาร์ค
เดี๋ยว
เฮ้ยมาร์ค มาร์คเคี้ยวไม่ได้เนาะเป็นไงบ้างมาร์คเป็นไงบ้างเหมือนไก่เหมือนหมูไหม เอากระดาษทิชชู่มาด้วย
พี่โด่งครับพี่โด่ง
พี่โด
เฮ้ยโอ้โห
ต้องลองครับต้องลอง
นี่พี่โด่งเนี่ยผมนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะเพราะไม่กินของแปลก
โอเค
ไม่เป็นไรครับ
แล้ว นี่ เฮ้ยกินได้ด้วยโอ้โห
มากิน
กินโอ้โห
นะฮะ
ถ้าไม่อยากพลาดรายการเด็ดๆจาก YOU CHANNEL กด subscribe เลย
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี 24 ชั่วโมง.